มาถึงโอกาสสวยและโอกาสรวยกันแล้วนะคะพูดถึงความสวยเนี่ยแหมหลายคนกว่าจะสวยได้อาจจะต้องเจอปัญหากันมาพอสมควรนะคะ แล้วก็การแก้ปัญหาที่น่าสนใจวิธีหนึ่งก็คือการใช้สมุนไพรค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีว่าสมุนไพรนั้นสามารถนำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากมายได้ด้วยนะคะ อย่างวันนี้ค่ะก็มีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ที่มาจากสมุนไพรและก็สามารถแก้ปัญหาเรื่องผิวพรรณและทำให้คุณสวยได้นะคะ กับผลิตภัณฑ์เพชรใสค่ะ วันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรค่ะ เราร่วมพูดคุยกับประธานกรรมการบริษัทน้ำอ้อย Herb and Beauty ประเทศไทยจำกัด คุณปทิตารมสุธาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่อ้อยนะคะ
ได้ค่ะ
พี่อ้อยเห็นใกล้ๆนี่ผิวแบบเนียนมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผิวเนียนแบบนี้นี่เคยมีปัญหาผิวอะไรมาก่อนไหมคะ
เคยค่ะ ก็เมื่อ10กว่าปีก่อนนะคะ ก็เคยทำ Baby Face นะคะ
อ๋อ
หน้าก็
ยกกระชับใบหน้า
มีปัญหาใช่ ก็คือ
แทนที่จะดีแต่มีปัญหาเหรอคะ
เป็นการเช็ดหน้าไม่ต้องล้าง3วันนะคะค่ะแล้วก็หลังจาก3เดือนก็หน้าก็มีปัญหาเลยค่ะ
โอ้น่าเสียดายนะคะ
ค่ะ
คือจากมีปัญหาเล็กๆพอทำ Baby Face ปุ๊บกลับเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมา
ปัญหามากขึ้นค่ะ
แล้วจากประสบการณ์ที่อยู่ในวงการความงาม ปัญหาความงามที่คนส่วนใหญ่เขาเจอกันมีอะไรบ้างคะพี่น้ำอ้อย
ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะที่ใหญ่ๆเลยก็คือจะเป็นฝ้านะคะคนที่เป็นฝ้านะคะแล้วก็มีริ้วรอยค่ะ
อ๋อ เขาบอกเป็นฝ้านี่แก้ยากมากนะบางทีอาจจะไม่หายด้วยจริงหรือเปล่าคะ
ก็เมื่อก่อนก็คิดนะคะว่าไม่หายนะคะแล้วก็ถ้าเจอเพชรใสเนี่ยคิดว่าน่าจะช่วยได
น่าจะหายน่าจะช่วยได้การันตีขนาดนั้นเลย
้ค่ะ ค่ะการันตีขนาดนี้เลย
แล้วสิวอะคะสิวคนเป็นเยอะ
ค่ะสิวนี่ง่ายกว่าฝ้านะคะถ้าสำหรับเพชรใสนะคะ
เรียกว่าเป็นปัญหาที่แบบจิ๊บจิ๊บเลย
จิบจิบเลยค่ะ
ถ้าหากเราต้องการแก้ไขปัญหาเรื่องฝ้าหรือว่าสิวด้วยวิธีธรรมชาติ มีวิธียังไง
วิธีธรรมชาติ โดยปกติแล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงเรื่องแสงแดดนะคะแล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็การรับประทานอาหารก็ต้องออกกำลังกายด้วยค่ะตรงนี้
โอ้โห จริงๆมันก็เป็นวิธีการที่เราก็พอจะทราบกันเนอะแต่วิธีปฏิบัติจริงนี่สิแหมมันทำยาก
ใช่ค่ะ มันก็จะยุ่งยากนะคะ
ใช่เลี่ยงแสงแดดโอ้โหก็ยากเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
พักผ่อนน้อยคนทำงานหนักทำงานเยอะก็ลำบากอีกออกกำลังกายแหมไม่มีเวลาบ้างขี้เกียจบ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้วันนี้พี่น้ำอ้อยมีทางเลือกยังไงให้กับเราจะได้แบบสะดวกขึ้นสวยได้ง่ายๆขึ้นบ้างไหมคะ
ทางเลือกค่ะทางเพชรใสเนี่ยก็คือว่าเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเพชรใสนะคะก็จะมีแก้ปัญหาสิวฝ้ากระหน้าหมองคล้ำค่ะตรงนี้เรามีครบทุกอย่างเลยค่ะแม้กระทั่งตัวบำรุงผิว
ค่ะ ถ้า อ๋อ
ค่ะ
ทั้งแก้ปัญหาฟื้นฟูแล้วก็บำรุง
ใช่ค่ะ
ถ้าจะแบ่งกลุ่มผลิตภัณฑ์ของเพชรใสเนี่ยจะแบ่งได้กี่กลุ่มกี่ประเภท
แบ่งเป็น 6กลุ่มค่ะ6ประเภทก็คือจะมีกลุ่มที่1ก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทำความสะอาดนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์แก้ปัญหาสิวฝ้ากระหน้าหมองคล้ำนะคะแล้วก็ กลุ่มที่ 3 ก็จะเป็นปกป้องและบำรุงผิวนะคะ
ค่ะ
กลุ่มที่ 4 เป็นชุดนวดหน้า กลุ่มที่ 5 ชุดทำตัว
ค่ะ
แล้วกลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับกระชับผิวนะคะ
โอ้โฮ
ก็คือทรงอกกับ กระชับสัดส่วนร่างกายนะคะ สุดท้ายเลยตอนนี้เพชรใสเนี่ยออกผลิตภัณฑ์มาอีกตัวหนึ่งก็คือกาแฟคอฟฟี่พัทของเพชรใสค่ะ
อ๋อเรียกว่าสวยตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าจริงๆทั้งหน้าทั้งผิวพรรณรูปร่าง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตัวเด่นๆที่ขายดีของเพชรใส
ตัวเด่นของเพชรใสเนี่ยถือว่าเป็นนางเอก
อา
นะคะ คือนางเอกของเพชรใสเนี่ยก็คือตัวนี้ค่ะ
อันนี้ก็คืออะไรคะ
ค่ะ ซีรั่มโลชั่นค่ะ
เซรั่มโลชั่นเอ๊ะเดี๋ยวนะคะปกตินิวจะคุ้นเคยและได้ยินว่าเซรั่มคือเซรั่มนะโลชั่นคือโลชั่นครีมคือครีมแต่ตัวนี้เซรั่มโลชั่นมันยังไงอะคะ
ค่ะ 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 คือมีความแตกต่างก็คือว่าเดี๋ยวจะลองให้น้องนิวดูนะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ ลองทดสอบดูนะคะ
ค่ะอันนี้เป็นขวดใหม่แล้วนะคะเป็นลักษณะเป็นเหมือนเจลเหมือนหยดน้ำใสๆ
ค่ะ ค่ะซึมง่ายค่ะ
นะคะ
ใช้ง่ายค่ะ ตรงนี้ค่ะ
กลิ่นหอมอ่อนๆแล้วเย็นๆแหมโดนจมูกด้วยนิดนึง่
กลิ นตัวนี้จะเป็นลักษณะว่า มะลิค่ะ กลิ่นมะลิค่ะ
อ๋อกลิ่นมะลิ
กลิ่นมะลิ
มีส่วนประกอบอะไรบ้างคะตัวของเซรั่มโลชั่น
ซีรั่มโลชั่นเนี่ยก็มีส่วนประกอบหลายชนิดนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าจะยกตัวอย่างง่ายๆก็คือใบหม่อนนะคะ
ใบหม่อน
ค่ะ
ใบหม่อนดียังไงอะคะพี่น้ำอ้อย
ก็จะลดเกี่ยวกับริ้วรอยหน้าหมองคล้ำอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
อ๋อสกัดมาว่าอย่างนั้น
สกัดค่ะ
สกัดเอาส่วนของใบมันมาเลย
ค่ะ สกัดของใบค่ะส่วน
ช่วย ลดริ้วรอย
ใช่ค่ะ
มีกลิ่นมะลิแสดงก็ต้องมีมะลิด้วย
ค่ะ อันนี้จะมีส่วนสรรพคุณพิเศษ 3 อย่างนะคะก็คือ
ค่ะ
3 สรรพคุณ 3 in 1 นะคะ
อืม
ก็คือบำรุงนะคะ
ค่ะ
อันที่2ก็คือปรับสภาพฟื้นฟูผิวได้
อืม
สุดท้ายเลยก็คือ ป้องกันไม่ให้ปัญหาเหล่านั้นเกิดขึ้นอีก
โอ้
นี่ตรงนี้ค่ะ
เรียกว่า3พลังความงาม 1แก้ไขนะคะ2ฟื้นฟูจากที่ไม่ดีให้ดีขึ้นสุดท้ายนี่ป้องกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
แสดงว่าคนที่มีปัญหาก็ใช้ได้คนไม่มีปัญหาก็เหมาะด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้มันไม่ตีกันเหรอคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่เรา หน้าเราเนี่ยต้อง บางคนบอกว่าหน้าที่มีปัญหาเนี่ยจะต้องบำรุงเลยนะคะ
อา
แล้วก็
บำรุงให้แข็งแรงเลย
ให้แข็งแรงเลยอันนั้นความคิดที่ผิดนะคะ
อืม อ๋อต้องยังไงก่อนแก้ไข
ตรงนี้ คืออย่างของซีรั่มเนี่ย จะเป็นการลักษณะบำรุงได้
ค่ะ
ฟื้นฟูนะคะ ปรับสภาพผิว
ค่ะ
ผิวที่มีปัญหาแล้วก็
อา
ป้องกันให้ได้
ผิวที่มีปัญหาผิวแบบไหนบ้างที่ใช้ได้คะ
ก็คือผิวที่หน้าหมองคล้ำ มีริ้วรอยนะคะ แล้วก็ หย่อนคล้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องของสิวได้ไหม
แล้วก็กระชับผิว
อ๋อ
ตรงนี้ค่ะ
ริ้วรอยหน้าหย่อนคล้อยไม่กระชับเต่งตึงตัวนี้ใช้ได้
ค่ะ ค่ะ
วิธีการใช้อะคะ
วิธีการใช้ก็ ปกติธรรมดาเลยก็คือเป็นบำรุง
ล้างหน้าเสร็จละให้สะอาดเรียบร้อยมาบำรุงต่อด้วยเซรั่มโลชั่น
ตัวนี้ได้เลยก็คือใช้เช้าเย็นนะคะเป็นบำรุง
เมื่อกี้พี่กดให้หนูหนึ่งปั๊มใช่ไหมคะ
ค่ะ
เยอะมากหนูทาได้ทั้งแขนเลย แล้วตอนนี้ก็แห้งซึมไปแล้ว
ค่ะ
กลิ่นก็อย่างที่บอกออกมะลิมะลิธรรมชาติ
ค่ะ
เราจะรู้สึกถึงความแตกต่างและเห็นผลลัพธ์ยังไงแล้วนานแค่ไหนคะ
ใช้ซีรั่มโลชั่นของเพชรใสนะคะ1อาทิตย์เห็นผลค่ะ
เร็วนะคะ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่า1ขวดเนี่ยใช้ใน1เดือนนะคะที่คนที่ต้องการแบบว่า อยากเห็นผลชัดเจนควรจะใช้1ขวดต่อ1เดือนค่ะ
ค่ะ เรียกว่าบีบบำรุงกันให้ได้เต็มที่เลย
ค่ะ
ปลอดภัยแค่ไหนมีใครรับรองยังไงบ้างคะ
ผลิตภัณฑ์เพชรใสทุกตัวนะคะผ่านกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะผ่านการตรวจวิเคราะห์จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ค่ะ
แล้วก็โรงงานภาคการผลิตเนี่ยได้มาตรฐาน GMP นะคะ
อ๋อ
ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือได้รับผลิตภัณฑ์ดีเด่นปี 46 ด้วยค่ะ
ค่ะ ที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี้เลยใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
นี่เป็นเขาเรียกว่าเกียรติบัตรที่มอบไว้ให้ ชื่นชมยกย่องเป็นผลิตภัณฑ์ดีเด่นปี 2546 จากนิตยสาร
ค่ะ
Insight ธุรกิจ ตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบันนี้เลย
ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นนางเอกของเพชรใส
ใช่ค่ะ
พระเอกก็ต้องมีด้วย
มีพระเอกพระเอกก็คือตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือชุดอะไรคะ มาเป็นแบบแพคเกจจิ้งใหญ่เลย
ชุด Extra Plus White Treatment ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ดียังไงและเหมาะกับใครบ้าง
ชุดนี้เหมาะกับ ผู้ที่มีปัญหาสิวฝ้ากระหน้าหมองคล้ำค่ะ
แก้ปัญหาทำไมครบวงจรขนาดนั้นแล้วมันจะดีเหรอคะ
ครบวงจรเลยดีสิคะแล้วก็ไปใช้เองที่บ้านได้ด้วย
หมายความว่าเป็นลักษณะเหมือนถ้านิวเห็นเนี่ยจะมีแปรง
ค่ะ
มีเหมือนครีมอะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มีเม็ดๆอะไรก็ไม่รู้
ค่ะอันนี้จะมีผลิตภัณฑ์ขวดนี้นะคะจะมีข้างหลังจะเป็นขีด14ขีด